วันนี้นะคะเราก็มีนี่เลยค่ะ แกงหน่อไม้นะคะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นแกงหน่อไม้จากร้านเจ๊แดงค่ะ ก็แกงหน่อไม้อร่อยมากค่ะ ก็จะเป็นสูตรเดิมของแกนั่นแหละ วันนี้แกก็ใส่นะคะ เห็ดเลย เห็ด นี่เลยจ้ะ เห็ดเด้อทุกคน มากินนำกันล่ะ แกงหน่อไม้เป็นอาหารหลักนะของพวกเราจ้ะเนาะ เป็นอาหารพื้นบ้านจ้ะทุกคน เป็นอาหารพื้นบ้านนี่พี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บค่ะ น่าอร่อยมากนั่นแหละจ้ะ คำว่าเป็นตาแซ่บเนี่ยก็คือ อร่อย น่าอร่อย อร่อยมากนั่นแหละจ้ะ ก็คือแซ่บคักแซ่บหลายเนี่ยก็หมายถึงว่า อร่อยมาก แซ่บหลาย จั่งซี้แหมจ้ะทุกคนค่ะ ก็นี่แหละนะคะ อาหารท้องถิ่นของเราค่ะทุกคนคะ มาทานด้วยกันเด้อ ผู้ใดก็รู้จักละเนาะ แกงหน่อไม้ค่ะ <laughs> อุ้ย สะออนค่ะทุกคน สะออนเห็ดนะคะ เห็นเพื่อนๆ เนาะ ไปเก็บเห็ดกัน ก็อยากไปเก็บนำเพิ่นอยู่เด้อทุกคน แต่ว่าคือจะไปเลือกเห็ดมาเองบ่เป็นดอกจ้ะ กลัวเก็บเห็ดที่มันกินบ่ได้นั่นแหมจ้ะ มาเนาะ เห็นเพื่อนๆ ไปเก็บกัน โอ้ ตาสะออนเด้อทุกคน ช่วงนี้เห็ดกำลังออก เห็ดกำลังออกนะคะ ก็เห็นน้องเนาะ น้องๆ ไปเก็บกันนะคะ ไปบนเขา ไปเนินเขาอย่างนี้ไหมทุกคน ดูหน่อนี้ หน่อนี้ ป๊าด หน่ออ้วนๆ ค่ะทุกคน เห็ดไหม เห็ดดอกอ้วนมาก ตะปุติปิเด้อพี่น้อง อู้นะ โอ้ย น่าอร่อยค่ะทุกคนคะ มาทานด้วยกันเด้อ นี่แกงเห็ดค่ะทุกคน แกงเห็ดค่ะ ก็ใส่ข้าวเนาะ ใส่ข้าว เขาเอิ้นข้าวเบียร์เนาะทุกคน นี่เลยจ้ะ ก็เป็นการแกงแบบบ้านเราเนาะ ก็จะตัดหน่อไม้นะคะทุกคน เอามาทุบๆๆ ใส่ใบย่านาง แล้วก็ใส่เห็ดนะทุกคน เป็นอาหารประจำท้องถิ่นค่ะ ทำวิธีนี้นะทุกคน แต่ว่าบอกได้เลยนะทุกคนค่ะ อร่อยมาก แซ่บหลายจ้ะทุกคน แซ่บมาก แล้วก็แกงหน่อไม้เนี่ยต้องใส่น้ำปลาร้าเด้อทุกคนจ้ะ ใส่น้ำปลาร้า ใส่ใบแมงลักนะคะทุกคนค่ะ ก็จะหอมกรุ่นจ้ะ หอมกรุ่นแล้วก็อร่อยมากนะคะทุกคน ทานกับข้าวสวยก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้จ้ะทุกคน ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่ลูกโดดลงไปนะคะทุกคนคะ โอ้ย มีตั้งแต่เห็ดทุกคน ลาวเฮ็ดแซ่บนั่นล่ะ ลาวเฮ็ด คำว่าเฮ็ดนี่คือทำนะทุกคน ภาษากลางเนี่ยเราก็เรียกคำว่าทำเนาะ ถ้าภาษาท้องถิ่นอีสานบ้านเราก็จะบอกว่าเฮ็ดนั่นแหละเนาะ เฮ็ดแกงเห็ดจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ทำแกงเห็ดนั่นแหละจ้ะ เฮ็ดแกงเห็ด ก็คำว่าเฮ็ดเนี่ยก็เป็นคำว่าทำ ความหมาย ฟังต่างกันแต่การกระทำอันเดียวกันนะคะทุกคน มาเด้อ มาเด้อ จากคำว่ามาเด้อนี่ก็คือเรียกมาทานด้วยกันนะคะ กินกับทานก็คำเดียวกันเด้อทุกคน มาเด้อ มากินข้าวนำกัน จั่งซี้จ้ะทุกคนเนาะ เป็นมิตรภาพที่ดีเนาะ เรียกกันทานข้าวจั่งซี้นะทุกคน เป็นมารยาทที่ดีเนาะ บางทีเรามีแขกมาที่บ้านค่ะ เราถึงเวลาทานข้าวนะทุกคน เราก็ต้องเรียกแขกนะ ทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน จั่งซี้แหมจ้ะทุกคนเนาะ แขกอยู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เรียกแขกเนาะ เพื่อนบ้านเราเนี่ยมาทานข้าวด้วยกันโดยมารยาทนะ ทุกคนก็แบ่งปันกันโดยมารยาทในสังคมบ้านเราเนาะทุกคน แขกมาบ้านมาเรือนก็ต้องทำอาหารเพิ่มเติมนะ เผื่อแขกเลี้ยงแขกเนาะ เพื่อมิตรภาพนะ เป็นประเพณีของบ้านเรานะทุกคนค่ะ มาเด้อจ้า มากินแกงหน่อไม้นำกัน ขอตัวรับประทานอาหารก่อนนะคะทุกคน คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ภาษาไทยและภาษาท้องถิ่นอีสานบ้านเราวันละนิดวันละหน่อยขยายความกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะทุกคนจ้า